ยื่นมือมาสิมะลิ
อย่านะ จะมั่นกันไม่ได้นะ พี่สัญญาเป็นแฟนฉัน
เฮ้ยกลับไปก่อนพิง
ไม่กลับ หาผัวไม่ได้แล้วหรือยังไง
ตายแล้ว
ถึงได้ไปแย่งผัวของชาวบ้าน
ปล่อยละมึง
ผู้หญิงอะไรหน้าด้าน
เดี๋ยว
อะไร
กลับไปก่อนนะพิงปะโถเฮ้ยกลับไปก่อนนะไม่มีอะไรกันครับไม่มีอะไรกันไม่มีอะไรกันเลยไม่มีอะไรกัน
ว่าสิ หน้าด้านนี่ ไม่ยอมไม่กลับหรอกนี่ปล่อยฉันอย่างนี้นะฉันจะไปตบมัน
เป็นอันว่างานนี้เลิกล้ม
เอาไว้ไม่ได้หรอก
ถือว่าหลอกลวง
เดี๋ยวนี้นะนี่
มาทางไหนไปทางนั้น
หมายความว่ายังไง
เละไปเลย
ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ
ปล่อยฉัน มาละ
ลงไปจากบ้านข้าให้หมด พายนะเขาไปด้วย
โธ่ฟังก่อนสิลุงมั่น
ฉันไม่ไปแล้วไม่ไป
เฮ้ยแมวนะ
หน้าด้าน
เฮ้ย
ไม่ฟัง
ปล่อย
ไม่ต้องพูด
ก่อนโถเดี๋ยวค่อยพูดกัน
โอ้ ย
ถ้าขืนอยู่จะถือว่าบุกรุก
หน้าด้าน
ดาชุ่มให้จัดการด้วย
เอานะ
ได้เลยตำรวจไทย
โอ้ย
ชุ่มไปไหน
ใจกล้า
เดี๋ยวมาลิเดี๋ยว
ไปก่อนแต่ลุงแสม
ปล่อยฉันดีนี้นะ
ไม่งั้นละฉันจับเพราะเจ้าของบ้านเขาแจ้งความแล้ว
ไม่เอานะ สิ
จำไม่ได้แต่มันแต่ทำให้ฉันอาย
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
เรื่องไม่ได้เกิดขึ้นเพราะข้า
มาแล้วโอ้ย
รีบไปเถอะนะ
หน้าด้านหน้าทน
พานางงิ้วนี่ไปพ้นจากบ้านข้าด้วยไปเดี๋ยวนี้
ไม่น่าเลย
ไปก็ได้วะ
ไป
มาลิฟังก่อนไม่ถอบพลิก
ตามไปส่งแขก
โอ้ย
ถ้าแขกไม่ไปละ
แมวนะ
ดาจับเลย
ไป
ไป
มาทางไหนก็ไปทางนั้น
สู้ไอ้บ้าน
เฮ้ย เล่นหาพ่อมึงเหรอเลิกไว้
ไม่ต้องเลิกกูหาต่อ
มีอย่าง
ฉลองที่ลูกสาวของกูไม้ขันหมากนะเอาหัสดนตรีมันแรง ครับ มันละโวยมันละ ลำปาง โอ้กูจะละโอ้ย
เอ็งไม่ห้ามเหรอ
ไม่
เอ็งไม่เสียดายข้าเหรอ
ไม่ ข้าไม่ขัดศรัทธาหรอกกลัวบาป เอาพูดได้เลยพูดได้เลย
ข้าจะตายแล้วนะ
เออตายฮะ
โอ้ยโอ้ยไอ้ติง
ไอ้ทองดีเล่นแปลกนะมันละมึงโอ้ยโถ่ไอ้ทองดีเอ็งนั่นมันอาจจะคิดสั้นอย่างนี้เลย เป็นไงบ้างไอ้ทองดีฮะเป็นไง
การมั่นเลิกล้มลงแล้วล่ะพี่ทองดีเพราะนางพลิ้งมาหึงในสัญญาที่ในงานจ้ะ
ฮะจริงเหรอ
จริงสิฉันกับพ่อเพิ่งกลับจากงานมานี่แหละ
เออแล้วยังจะคิดตายอีกไหมล่ะเนี่ย
ไม่คิดแล้วแหมดีใจจัง
อุ้ย
เฮ้ยเอาข้าคืนมาไอ้ติง
ให้คันแล้วอ่ะ
เอาข้าไปตายนี่หว่าเอามาเร็ว
อะไรกันวะ
โอ้ยเร็วสิ
ไอ้ยิว
ว้าย
โอ้ยทุเรศดูมัน ดูสังขารมันสิน่าเกลียด
ปล่อยไฟ
มาเดี๋ยวมันไปไอ้ติงเข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวกูยันโครมสนอนนี่มา อ๋อ อ๋อยังชั่ว เอ็งรักมาริเขารักเอ็งหรือเปล่าล่ะ
ฉันไม่เคยได้ยินพี่มะลิเขาพูดว่ารักพี่ทองดีเลย
ฉันรักเขาข้างเดียว แต่ก็เป็นความรักที่จริงใจ ที่เขาไม่รักฉัน อาจเป็นเพราะว่าฉันยากจนก็ได้
เอาล่ะเอ็งอย่าเพิ่งหมดหวัง แม้ว่าเอ็งจะเป็นแค่คนขับเรือหางยาว แต่เอ็งก็มีความรู้ถึงจบเกษตรมา ที่ดินก็มีเพียงแต่ว่าขาดทุนทรัพย์เท่านั้น เอ็งเป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ วันหนึ่งมาริตามันคงเห็นใจเอ็งหรอกนะ
ขายหน้าเข้าไปทั้งหมู่บ้าน เสือขยกขบวนขันหมากไปซิใหญ่โต อีพิงรอดถึงงานลม เอ็งไปยุ่งกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าไอ้สัญญา
ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกพ่อ นึกไม่ถึงมันจะอาละวาดถึงขนาดนั้น
แล้วทีนี้จะทำไง
ฉันไม่ยอมเสียมาลีไปหรอก ฉันจะหาทางตกลงกับพลิงมันเอง พ่อลองไปเจรจากับลุงมั่นเขาใหม่ก็แล้วกัน
กูไม่ยุ่งกับมันแล้ว แต่ฉันได้ข่าวว่ามาเล่มันชอบพอกับไอ้ทองดีอยู่นะ
เฮ้ยเรื่องนั้นเล่นไม่ยาก ไอ้ทองดีกับไอ้ติงเนี่ยมันหมูหวานอยู่แล้ว ฉันจัดการมันเอง
วันนี้นะทุยไหว้พระ
ฉันไหว้นะทุยไม่ใช่ไหว้พระ
เหมือนกันนั่ง
เลี้ยงสอง
เลี้ยงสองเลย พี่ช่วยทำให้บ่าว
ไม่ต้องอ่ะนี่ยืนห่างๆก็ได้ร้อนนะ
โถกาวาวเมื่อไรจะเห็นใจพี่นะ
ไปทำเจ้าชู้ที่อื่นเถอะนะพี่ติ่งแฟนเต็มไปทั้งคุ้งน้ำเจอใครจีบด่าเลย
พวกนั้นมันทางเสือผ่านทั้งนั้นแหละแต่ว่าวเป็นนางในดวงใจของพี่คนเดียวถ้าว่าวรับรักพี่เมื่อไหร่ พี่จะถอดเขี้ยวเล็บทิ้งทันที
ไอ้เต้ง กูร้องเขี้ยวทิ้งให้ไหมล่ะ เอามานี่ไอ้เต้งเดี๋ยวลูกกับเสียเด็กหมดออกมา
จะ ยังความรักของพี่มีมารประจนเสมอเลยเอ็งว่าใครเป็นมาร เปล่าจ้า ถ้ามึงวอนซะได้ดิ นี่ถ้าว่าวจะรักใครขอให้พิจารณาพี่เป็นคนแรกนะจ๊ะ
ยังอีกมึงยังอีกยังไม่อีกนี่เถอะ
ว้าย เอ็งนี่แจกน้ำบัตรไปหมดใช่ไหมไอ้ติง นี่อย่ามายุ่งกับไอ้ว่าวมันนะ
โธ่ลุงทุยฉันเอ็นดูมันนะ
เอ็งไม่ต้องเอ็นดู เดี๋ยวลูกกูเคลิ้ม
พ่อฉันจะไปดูบ่อปลาหน่อยนะ
ไปด้วย
เฮ้ย เย็นไว้เตง
มาแล้ว เดี๋ยวข้าจะล้างแค้นเรื่องไอ้สัญญาให้เอง ไปดูกูมั่งไอ้ทองดี เดี๋ยวทำมึง มาซื้ออะไรเหรอจ้าแม่สวยพริง
ซื้อหลายอย่างข้าวสารน้ำปลา ผงซักฟอก
แล้วตัวพี่ระซื้อไหม
ไม่ซื้อแต่ถ้าแถมฟรีน่ะก็จะเอา
อีเบนซิน ใกล้ที่ไหนไม่ที่นั่น
พูดจริงหรือเปล่าจะแม่พริง
จริงสิลูก
งั้นซื้อของก่อนแล้วค่อยพูดกัน พี่จะซื้ออะไรบอกพี่นะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะช่วยหยิบ นี่ไม่พี่ก็สดๆอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยไอ้เต็ง
พอไหมจ๊ะพี่
พ่อมึงมาหนูแล้ว
ฮะ ไม่ต้องดิ้นอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว
มานี่พลิง
ตอนนี้สิ
เฮ้ยหยุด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 ไปต่อที่อื่นไปหมดหายหมดออกไปเฮ้ยพอทีพอทีเฮ้ย เฮ้ยนะ ห้ามไปฟัง เฮ้ย ฟัง แหวกฟังหมด
ไอ้เต็งจะเฮ้ยไปไหนล่ะ ไปไหน